ชาวเมืองลพบุรีขึ้นป้ายประท้วงหลังโดนกล่าวหารังแกลิง แต่เหล่าบรรดาลิงก็ไม่ยอมแพ้ พวกมันรวมพลรื้อทำลายป้ายประท้วง พวกมันรวมตัวกันราวกับกองทัพ ตรงเข้ากัด ดึง กระชาก ทำลายป้าย โดยเฉพาะป้ายที่มีรูปหน้าอธิบดีกรมอุทยาน ลิงจะกัดขย่มจนป้ายดังกล่าวหลุดลุ่ยขาดวิ่น ความคืบหน้าล่าสุด จังหวัดลพบุรีออกคำสั่งจัดตั้งกองอำนวยการประสานงานดักจับและเคลื่อนย้ายลิงในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมด้วยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มณฑลทหารบกที่ 13 สถานีตำรวจภูธรท่าหิน กู้ภัย รถพยาบาล เตรียมความพร้อมหากมีเหตุฉุกเฉิน โดยมีผบ.มทบ.13 สาธารณสุขจังหวัด ปศุสัตว์จังหวัด เป็นที่ปรึกษา